สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่เกม Roll Item นะทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเกมนี้นะ เหมือนเขาว่าแบบจะต้องสุ่มนะนี่เห็นไหมลูกเต๋าอย่างงี้ปุ๊บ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 อ่าอุ้ยได้อะไรเป็น standing egg นะฮะทุกคน stand standard egg เออ standard egg นะฮะนี่ฮะพอเราได้มาแล้วก็มาวางนะปุ๊บปุ๊บวางสิอ๋อต้องวางก่อน โอเคนี่ฮะวางแล้วอ่านี่ไงเราก็ได้ตังค์ครับงำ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 โอเคครับทุกคน เราต้องเก็บตังค์ให้ได้ครบหนึ่งร้อยนะฮะอ่าเก็บไป เก็บไปเรื่อยๆโอ้เสียงเสียงเสียง เราสามารถเบาเสียงเกมได้ใช่ไหมอ่าเกมนี้ถือว่าดีนะฮะให้เลยฮะสิบเปอร์เซ็นต์คะแนน นี่เก็บไปได้หนึ่งร้อยนะครับ อ่าเราได้ไข่มา เป็นไข่น้อย โอเคได้แล้วไงต่อ เอามาซื้อลูกเต๋าใช่ไหม ได้เลย นี่ไงได้ Open Dice and Roll Item โอ้ คุ้นๆเหมือนเกมนี้เลยนะ เหมือนของเกมอะไรนะ ที่เราหาผู้หญิงนะทุกคน โอ้ ได้เป็นนี่ครับทุกคน เป็นบอย bronze coin นะ เป็นเหรียญทองแดงนะทุกคน อ่า นี่ฮะ เราสามารถกดข้ามไปได้เลย แล้วก็เอามาวางเพิ่มได้นะ นี่ฮะ ปึ๊บ อันนี้สิบสามบาทต่อวิเลยทุกคน อันนี้เยอะมากครับ แพงมาก อ่า อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ พี Dice Starter Bundle ไม่ซื้อ ไม่ชอบนะฮะ โอเค แล้วก็นี่ฮะ มีเป็นบูทนะฮะ แล้วก็เป็น โอ พี Limited Enchant โอ้อันนี้เหมือนแบบคล้ายๆแบบเกมอันนั้นได้อะไรนะ เออ Pet Simulator นะครับทุกคน อืม น่าสนใจครับ น่าสนใจ แล้วก็นี่เป็นคูณสองเงิน แล้วก็เป็น Mutation Luck นะฮะ อันนี้เป็นทำให้เราแบบว่ามีโอกาสได้แบบของดีๆมากขึ้นนะฮะ โอ้โห ของเติมนี่คือเยอะมากดูสิ ไม่ธรรมดานะสำหรับเกมนี้นะ ของเติมนี่คือแบบจัดว่าเยอะมากนะฮะ โอเค แล้วก็มีอะไร auto delete นะครับผม เป็น delete ระดับนะว่าต้องเอาแบบ delete ระดับไหนออกไปนะ แล้วนี่ก็ซื้อ อ๋อ ทุกคนครับ เราไม่ต้องกดเดินตรงนี้นะทุกคน เห็นไหมเนี่ยไม่ต้องเดินตรงนี้ เราสามารถกดตรงนี้เลยทุกคน แล้วก็ซื้อได้เลยตรงนี้นะฮะ นี่ผมจะซื้อนี้แล้วกันนะ เป็น Gold Die นะทุกคน มา หมุน Golden Die โต โอ้โห ได้เนียวนะ ได้เป็นตะปูนะทุกคน นี่ฮะ ตะปูจิ้วจิ๋ว ใส่ลงไปอะ จิ๊บจิ๊บ อือหือ ได้เป็นตะปูนะฮะ เคไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้ตะปูมานิดนึงแล้วกัน ก็ยังดี ท่อเลยฮะ ได้ตะปู แล้วก็นี่มีอะไร auto auto collect อ๋อ นี่เป็นบุญเอง auto มัดนะฮะ auto มัดเฉยอัตโนมัติ และนี่คือเป็นการอัปเกรดเหรอ นี่ไงอัปเกรด enchant ครับผมนี่ฮะ มี mutation luck ก็คือจะมีโอกาสโอกาสติด mutation มากขึ้นนะ ก็คือเป็นติดสถานะพิเศษกับไอเทมเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไซส์ก็คือขนาดจะใหญ่ขึ้นนะ โอ้โห ซึ่งคนพวกนี้นี่เขามีขนาดขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ดูดิทุกคน อลังการงานสร้างมากเลย เฮ้ยแต่ผมชอบนะที่แบบว่าขนาดไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยเรายังไม่ lag เลยนะทุกคนดูดิแสดง performance เขาแกมทำมาได้ดีนะเกมนี้นะฮะ โอเค มาเดี๋ยวเราเก็บตังค์ต่อ ซื้อเลยฮะ นี่ฮะ ซื้อไปในนี้สิบอันมาเลย แล้วก็อันนี้เป็น sell item นะครับ สามารถขายของได้ แล้วก็อันนี้เป็น store อ๋อ อ่า แล้วก็มีอะไร มี โอ พี Reward นี่ไง เราต้องกดเข้ากลุ่มนะฮะ เข้ากลุ่มนะทุกคน กดไลค์เกม กดเข้ากลุ่มเพื่อรับสุดยอดลูกเต๋านะฮะสองแสนห้าหมื่นเปอร์เซ็นต์เอ้ย ลองดูดีกว่า ลองดูดีกว่าว่าจะได้อะไรนะฮะ นี่เลยเรารับมาเลยปึ๊บปึ๊บรับมาแล้วนะฮะ อ่า รับไปแล้ว เราเรารับได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมรับครั้งต่อไปไม่ได้นะฮะ และตอนนี้ผมก็มาในเซิร์ฟโลกของส่วนตัวแล้วนะครับผมจะได้ไม่มีอะไรบังจอนะฮะ นี่เรามีลูกเต๋านี้ฮะโคตรเทพเลยแต่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขอสุ่มธรรมดาก่อนนะทุกคน skip เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็น flip flop นะฮะเป็นเหมือนรองเท้าแตะนะทุกคนนี่ไงรองเท้าแตะนะครับทุกคน อ่าแล้วก็อันนี้เป็นปักเกอร์ อันนี้เป็น standard standard egg รัวๆเลยครับผมนี่ฮะ มีแต่ของกากๆอ่ะ อืออะไรเนี่ย โอ้โหสเปรย์ไอ้หุ้ยอันนี้เป็นเก้าอี้ครับทุกคน going wooden chair โอ้เป็นเออเก้าอี้ที่เรืองแสงได้นะครับ อันนี้เป็น tomato นะครับ แล้วก็นี่ฮะของจริงเรามาแล้วทุกคน ตอนนี้ทำไมฟ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยท้องฟ้าท้องฟ้าเป็นสีแบบอย่างนี้เลยนะ มาดูกันดีกว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับสองแสนห้าหมื่นเปอร์เซ็นต์นะหมุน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  ทุกคน มันคือเรื่องจริงใช่ไหม มันคือเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย <laughs> พูดไม่ออกเลย พูดไม่ออกเลยครับ ผมพูดไม่ออกจริงๆนะเนี่ย โอ้ รู้สึกท้ออ่ะ มัน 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 มันคือเรื่องจริงใช่ไหม เออ ไม่เป็นไรครับ ช่างมันแล้วกัน นี่เราสามารถขายไอเทมได้นะทุกคนนี่ฮะ แต่เดี๋ยวเราต้องวางไอเทมที่เรารู้สึกว่ามันแพงก่อนนะทุกคนนี่รองเท้าแตะอันใหญ่นะฮะ แล้วก็บัคเกอร์ อ่ะ ขายนี่ขายไปขายไม่สนใจนะฮะ เอ่อ นี่นี่นี่อันนี้สเปรย์ วางสเปรย์ไป อ๋อ อันนี้พิเศษที่พิเศษสำหรับอันนี้นะครับ สเปรย์วางสเปรย์ไปปึ๊บ แล้วก็อันนี้เป็นโอ้โหนี่ฮะ โต๊ะเรืองแสงได้ครับผม แล้วก็ tomato นะฮะ อันอื่นเดี๋ยวเราขายหมดไปเลยแล้วกัน ขายหมดไปเลยนะ อันอื่น sell item sell ไปฮะ ขายไป โอเคครับ อือหืออยากจะร้องไห้เมื่อกี้คือแบบอย่างเกลือเลย เอาผม stun ไปเลยฮะ สองแสนห้าหมื่นพลัง ลูกเต๋าพิเศษของเราคือแบบ ไม่มีหาอะไรเลยนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เราซื้อลูกเต๋าใหม่ดีกว่านะฮะ นี่ฮะ เราเล่นลูกเต๋านี้เลยครับผมทุกคน หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ครับทุกคน ปัง ซื้อมาแล้วครับผม หมุน จังหวะนี้นะครับ ของดีมาแน่นอนครับ ครับผม เอาใหม่ไม่ไรโอ้ย ชิวๆโอ้โหชีวิตคนเรามันต้องเจอเรื่องแบบนี้บ้างเป็นธรรมดาโธ่มันใครจะไม่จงไม่เจอเลยนะ อืม ใช่ไหมล่ะ auto roll ไปนะฮะ auto roll ไป โอเค แล้วก็ auto skip ไม่ได้เว้ย มันปิดหน้าจอไงวะเนี่ยทำให้มัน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 แบบว่า หน้าจอมันเล็กลงอ่ะ ทำหน้าจอมันเล็กเล็กลงไง อุ้ยทุกคน เมื่อกี้ได้ของดีมาเมื่อกี้ ไอ้ที่จริงมันจะมี roll rate แบบขนาดหน้าจอย่อๆนะ แต่ทำไมครั้งนี้มันถึงแบบว่า หน้าจอใหญ่ขนาดนี้เนี่ย อ่า เคเคเค หมุนไปหมุนไปฮะ ใครที่เป็นคนแบบชอบแบบว่าสุ่มของใช่ไหมครับ ทุกคนบอกเลยแบบนี้คือใช้ได้เลยนะฮะ อ่า tomato เดี๋ยว auto roll หยุดก่อน auto roll หยุดก่อน โอเค มาแล้วนะฮะ เราก็ได้มานิดนึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูดีกว่าเราได้อะไรบ้างนะฮะ นี่ครับทุกคน โอ้โห ของเต็มเลยครับผม โอ้ ดูสิ ของเต็มเลยที่เราได้มานะ ที่ดีๆก็เป็น jetpack นะครับทุกคน jetpack นะฮะ นี่ครับ jetpack นี่เลยบอกเลยครับว่าของจริง เดี๋ยวเรามาแทนนี่ดีกว่านะ แทนไข่นะฮะ ปึ๊บ jetpack ใส่ลงไป ปึ๊บปึ๊บ นี่หนึ่งในพันครับผม jetpack นะฮะ ของอย่างเวอร์นะครับ jetpack ของเรานะครับ นี่เราก็ได้ตังค์มาแล้วเยอะๆเลย โอ้ รวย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  แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง อันนี้เป็นไข่ ไข่ ไข่เลนอะไรเนี่ย ไข่อะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีแสงอย่างนี้ด้วย ลองเอามาแทนที่นี้ดิ ไข่ไป ปึ๊บ ไข่ โอ้ เป็นไข่ confected ไข่แบบน่ารักมากเลยนะ มีอะไรอีกบ้าง อืม อย่างอื่นก็เป็นอันที่แบบกากๆแล้วนะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่ อันนี้เหรียญ เหรียญเอามาแทนนี้ ปึ๊บ ใส่ลงไป โอเค แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง ไม่มีแล้วนะครับ เอ้ย นี่ไง อันนี้ อันนี้ มะเขือเทศ เอามาแทนนี่เลย โอเค แล้วเราก็มาขายดีกว่านะฮะ sell item ขายหมดไปเลยนะฮะ ของพวกนี้ Boxing Glove นี่ โอ้โห อันนี้น่าสนใจมาก น่าจะขายได้แพง เอ้ย น่าจะ น่าจะได้แพงนะฮะ Boxing Glove นี่ อยู่นี่ อ๋อ นี่ไง Escape ตัวนี้ได้นะทุกคน นี่ไง โอ้โห ไอเราก็เพิ่งเห็นนะ แม่งเอ้ย เสียเวลาเลย นี่ครับผม Boxing Glove นะฮะ ได้หกสิบห้าบาทนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้หายากกว่า ทำไมมันถึงได้น้อยกว่า หรือเป็นเพราะขนาดมันเล็กกว่าหรือเปล่านะ น่าจะเป็นขนาดที่ขนาดมันนะฮะ ขี่แล้วได้เงินมาหมื่นห้าแล้วทุกคน จังหวะนี้ต้องอัปเกรดครับทุกคน จังหวะนี้ต้องอัปเกรด อัปเกรด size luck นะฮะ ขนาดไซส์นะฮะ แล้วก็ เอ่อ mutation luck ด้วยดีไหม ยังก่อนแล้วกัน เออ เอา เอาเลยแล้วกันนะ มา ลุยนะฮะ มาดูดิจะได้ของดีกว่าเดิมไหม โอ้โห นี่ครับผม รวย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 นะฮะ สุ่มของฟรี ถ้าเกิดชีวิตจริงมีสุ่มของนี้คงจะสนุกนะดูเนาะ ไม่ต้องไปทำงานเหมือนคนอื่นเขานะฮะ <laughs> แต่งั้นก็ขี้โกงไปหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราขี้โกงได้นี่ อืม ถ้าเกิดมีจริงๆนะ ปึ๊บ โอเคมา เรามาซื้อดีกว่านะ ซื้อเป็นลูกเต๋านี่ดีกว่า หนึ่งหมื่นนะทุกคน หนึ่งหมื่น มาดูกันดีกว่าเป็นยังไง หนึ่งหมื่นนะครับผม อ่า มาแล้วครับผม หนึ่งหมื่น มา ลูกเต๋าหนึ่งหมื่น ซื้อไปเลย โชโช มา หมุน อุ้ยทุกคน โอ้โหยทุกคนเราได้หนึ่งในสองแสน ทุกคน ดูดิ ฮ่าฮ่า ว่าแล้วดวงผมมันดี เออ ตอนแรกก็คิดในใจว่าทำไมมันไม่สุ่มไม่ได้ของดีเลยนี่สินะเขาเรียกว่ามันรอโอกาสจะมอเจาะนะฮะ แล้วก็มาสุ่มได้อันนี้ทุกคนเห็นไหม นี่ครับทุกคนปึ้ง โอ้โห วอลไซสองแสนนะ หนึ่งในสองแสนแปดหมื่น โอ้โห ดูครับเงินเงินเงิน เงินขึ้นรัวๆครับ เงินขึ้นรัวๆครับ ก็ก็ขอโทษทีครับ ก็รวยแล้วครับ อืม ดูสิอันอื่นคือแบบเป็นไม้ประดับไปเลยอ่ะดูดิ อุ้ยรวยรวยรวย เอาไม้หมดเลยเอาไม้หมดเลย ได้เงินเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราอัปเกรดนี้เลยนะทุกคน อัปเกรดเลย อัปเกรดเลย โอ้โห คือชิลเลยฮะทุกคนนี่ นี่นี่นี่อัปเกรดสบายสบายเลยครับ ก็คือรวยครับ อืม มีเงินเยอะไง ชิลอัปเกรดได้สบายเลยอ่ะ ฟินฟินฟิน ความรู้สึกที่แบบว่าดวงดีมันรู้สึกอย่างนี้นี่เองนะทุกคน แล้วก็นี่เราขยับขั้นเลยฮะ เราไปเป็นลูกเต๋าหนึ่งแสนไปเลยครับทุกคน เราไม่ต้องแบบลูกเต๋าแบบอันนี้หรอกฮะ นี่ฮะ หมุน มา โอ้ยข้ามไปข้ามไปอะไรนะ เราเขาเรียกว่าอะไรอะไรนะเขาเรียกว่าแบบว่า เออ ทดสอบเฉยๆนะทุกคนมาข้ามไป เอาไหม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 อือหือชิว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 เมื่อกี้แค่แสนเดียวเอง เอ้ยโอเคทุกคนเอาใหม่ปุ๊บปุ๊บซื้อมาสองลูกนะฮะ มาหมุน โอ้ได้ shiny cherry ทุกคน โอ้โหดวงดีจัดเลยอ่ะ เป็นไงอย่างตึงอ่ะครับ โอเคแล้วก็ต่อไป โอ้โกคอน เออ <laughs> เสียงก็จะเงียบๆหน่อยนะ ถ้าเกิดเราได้ของกากๆนะเราก็จะแบบ เราก็จะทำแบบเงียบๆหน่อยนะฮะ โอเค นี่ เก็บเงินมา เก็บเงินมา เก็บเงินไว้หมดเลย นี่ฮะ เดี๋ยวเราต้องอะไรนะเขาเรียกว่าอัปเกรดเพิ่มนะครับ เพิ่มขนาดและ เพิ่มขนาด โอเค เพิ่มขนาดไปนะฮะ อันนี้ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ โอเค ใส่ของได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิม อ่า มา เดี๋ยวเรานี่กันนะฮะ เรามาซื้อ ลูกหมุนใหม่นะ ลูกหมุนใหม่นะครับ เราจะซื้อลูกหมุนแบบเกรดพรีเมียมอย่างเดียวนะ เราแบบนะธรรมดาเราไม่ใช้ครับ มันแบบมันแบบธรรมดาเออ อย่างเราต้องแบบระดับนี้ฮะ นี่นี่อีกสองลูกมาเลยมา มา ได้อะไรเอ่ย ได้เป็นตะปูนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ได้ อู้ได้เป็นนี่ครับผมทุกคนธงฮะ Ancient Banner ว้าว ของดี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  นี่ Ancient Banner ครับทุกคน โอ้โห แต่สู้นี้เราไม่ได้เลยนะ อันนี้คือเราตึงจัดนะฮะ ดูดิ อันนี้คือเราตึงจัดอะดูดิ คือแบบได้เงินโคตรเยอะอะ โอ้ยเผลอกดดูตรงนี้อีกแล้ว มันมันเป็นปุ่มอะเห็นมันเป็นปุ่มสีแดงๆ มันทำให้เราแบบรู้สึกอยากอยากกดเข้าไปดูอะทุกคน ที่ไหนได้ ซึ่งมันไม่ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเค เก็บมา เก็บมา เงิน โอเค รวยอ่ะ รวยอ่ะครับ จังหวะนี้เราก็สุ่มต่อดีครับ จังหวะนี้ สุ่มต่อ สุ่มต่อ จึ๊บ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นนี้ดีกว่านะฮะ เป็นลูก เอ่อ นี่ดีกว่านะฮะ นี่ ซื้อมาเก้าลูกเลยนะฮะ ลูกสี สีฟ้าบ้าง สคริปต์ อืม โอ้โหย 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 ทุกคนนะ ทุกคนเมื่อกี้ของดีอยู่ใช่ไหม โอ้โหย เกลือชิบหาย <laughs> เกลือ เกลือจัดเลยอ่ะทุกคน โคตรเกลือ อืม แบบนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องเก็บเงินเยอะๆนะ เกลือนะเนี่ย อันนี้มันเรียกว่าเกลืออะไรนะเนี่ยทุกคน สี่แสนห้าไม่ได้หาอะไรเลยนะ ที่ดีๆ แต่ไม่เป็นไรครับผม เราก็ยังได้ อันนี้มาอยู่นะนี่ฮะ เป็นเหมือน Shiny Cherry นะทุกคน นี่ฮะ ของดีของดีอยู่ ของดีอยู่ เก็บตังค์มา เก็บตังค์มา โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาของไปขายนะครับ นี่ไง auto delete เนี่ย auto delete ที่มันต่ำกว่าเนี่ยฮะ แต่เรายังไม่ auto delete แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันลบของโหดไปนะฮะ เราจะทำการเขาเรียกอะไรนะ ขายไอเทมตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ ขายไปเลยนี่ฮะ กดขายหลายๆอันไปเลยฮะทุกคน อืมดูครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วเราก็จะซื้ออันใหม่นะ ซื้อลูกละห้าแสนดีกว่าทุกคน มาดูกันดีกว่าเป็นไงนะ สุ่มอันละห้าแสนนะฮะ มาดูกัน โอ้ ดูสิ ห้าแสนนะฮะ มา ลุย ปึ๊บ อือ โอเคครับทุกคน สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับทุกคน ถ้าชอบกดไลค์ชอบกด sub ครับทุกคน เกมแม่งเกลือชิบหายเลยทุกคน เออ เห็นแล้วท้อ โอเคครับทุกคนผมไปก่อนละ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ ไปละ ไปละ ท้อว่ะเกม